อ่า
สวัสดีคร
B มันัก็มีซ้ายมีขวา
บ ผมพีรพงศ์
อันนี้ A A ก็เป็น
หรือน้องพีคนเดิมนะครับ
ซ้าย A ขวา A
ช่วงนี้
ซ้าย B
ติดโควิด สิบเก้า
ขวา B
ไปไหนไม่ได้
ซ้าย B ขวา B
ผมก็มาเรียน
นะครับ
ออนไลน์คนเดียวเลยนะครับเปิดย้อนหลังนะครับเปิดย้อนหลังดูคนเดียวเลยนะครับ
ทีนี้เรามาดูนะครับเราลงมาช่วย A ถูกไหม
เรียนคนเดียวเออคนเดียวเลยนะครับ
เราลงมาช่วย B นะครับ นี่คือการบริหารทีมแล้วนะครับ
หาแผนการตลาดของ moomall นะครับ
ช่วยให้เขามีทั้งซ้ายและขวา
ครับ
ช่วยไม่ใช่บอกว่าไปหาคนแล้วมาใส่ให้เขานะ
ครับ
ช่วยสอนวิธีการทำงาน
ครับผม
นะครับเล่าแผนให้เขาฟัง เล่าโมเดลธุรกิจให้เขาฟัง
ครับ
นะครับ แล้วไปช่วยเขานะครับ
ครับ
พาคนของเขาเข้ามาในห้อง LINE เข้ามาเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นทีมแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ อ่ะ A ก็จะเกิดนะครับ A ก็จะเกิด คะแนนซ้ายและขวา อ่ะ สมมุติว่านะครับ A มีคะแนนซ้ายมาสามหมื่น สามหมื่นนะ เราไปช่วย A ให้มีคะแนนซ้ายมาสามหมื่น นะครับ อ่าคะแนนขวามาสามหมื่นขอโทษที
ครับครับครับ
คะแนนขวามาสามหมื่นคะแนนซ้ายนะครับ คะแนนซ้ายมาหนึ่งแสนเลยนะครับ มาหนึ่งแสนเลย
ครับ
อ่าเพราะคนเยอะกว่า ถูกไหมครับ เอ็ม พี นะ เอ็ม พี อันนี้ก็คือ เอ็ม พี นะครับ เอ็ม พี อ่ะถามก่อนว่านะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ A มีคะแนน อ่า ขวาสามหมื่นซ้ายหนึ่งแสนนะครับ A นะ ไม่ต้องไปสนใจว่า
ครับ
A เป็นแพ็กเกจอะไรนะ เอาแบบนี้ก่อนนะครับ A จะมีรายได้นะครับ ตัว A นะไม่ใช่เรานะครับ เรากำลังลงไปช่วย A ให้มีรายได้จากข้อที่สามครับ
ครับ
เรากำลังนะครับ เรากำลังไปช่วย A ให้มีรายได้จากข้อที่สามก็คือ connecting
ครับ
นะครับ อ่า คิดจากรายได้ของ A นั่นแหละครับ อ่า ทีนี้เรามาดู A มีรายได้จากข้อที่สามเท่าไหร่ครับ A มีรายได้จากข้อที่สามเมื่อวานเราเรียน connecting ไปแล้วนะครับ ตอบครับ อ่า ตอบเลย
สามหมื่นคูณด้วยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะครับเขียน วิธีทำมาด้วยนะครับ
เท่ากับหนึ่งหมื่น
เราไปช่วยให้ A A มี
สองร้อยบาทครับ
ฝั่งขวาเนี่ยสามหมื่น ฝั่งซ้ายเนี่ยแสนหนึ่ง
ครับ
A คำถามนะ
ครับ
A มีรายได้จากข้อที่สามเนี่ย เท่าไหร่ครับ ยังไม่เกี่ยวกับเรานะ เอา A ก่อน
สามหมื่นคูณสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทครับ
ครับตอบครับ
เงียบอีก
นี่คือค่าบริหารครับ
ครับ